ครับสวัสดีตอนแรกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาปลาคือเขาครับ มา ผู้ใดแล้ว ว้าย นี่เขาเจ้าสูบน้ำออกจากนาครับปลาบักหลายเลย ปลาคอ เอ้ยยกมือดิปลาคอบักใหญ่หนึ่งล่ะนายพันดุลครับ ทหารหนึ่งสูบน้ำออกจากนาครับเพื่อจะว่านเขาครับพี่น้อง นี่แหละครับว่า ปลาให้มันมาเพเรียนมาแม่นนะครับ ถ้าเจ้าสูบน้ำออกเบิดครับ มันบ่ได้ไข่บ่ได้แพ้ดอก เขาจะมาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ครับใส่ตุ่มปลาไหลครับ นี่น้องนี่แหละพี่น้องน้องใกล้บ้านครับนี่ทางประปาหมู่บ้าน เดี๋ยวรถเขาจอดอยู่ทางพูน ใส่ตุ่มสิบหลังครับผมแล้วก็ใส่เบ็ดเหยื่อหวกน้ำพี่น้องหวกก็เหลือปลาไหลครับได้ใส่เบ็ดประมาณสามสิบหลัง ปลาดุกแดนบักหลายเลยนี่ เดี๋ยวรอน้ำมันแห้งกว่านี้ครับพี่น้อง คักเลยละ ปลาหน้าเพิ่นก็มีอยู่สองสาครับ เอ้า เอ้าเหยียบเงี้ยงปลาดุกเด้อ จึง โอ้ยมันแลนคักแลนเนี่ยไปใช่ล่ะ เจ้าจะแลนไปยัง โอ้ยต้องเถอะโอ้ดังละ เห็นปลาคอใหญ่ครับแลนริ้วเลยโอ้อีดองน่ะ เอ๊บไม่ น้ำแตกพากเลยปะ นี่ครับผม น้ำหนองมันขึ้นครับปลาน่าจะหาวอยู่ เสียดายแต่ว่าหัวเขา หัวเขามันหน่อยครับเหลือประมาณสี่สิบตัวพี่น้อง เรื่องสูบน้ำนี่น้ำขึ้นครับนี่ นี่ฟังคนตก ไอ้เขาเมานี่ครับ ได้เครื่องนุ่งปุ๋ยเลยพี่น้องปลาดุกมันบืนขึ้นนี่ครับมันจะลงไปนี่ ว่าเวลาหนาฝนก็คักเนี่ย น้ำมันจะล้นตรงนี้ครับพี่น้องมันจะไหลลงไปนี่ โอ้น้ำขึ้นพอดีเลย เนี่ย ปลาเนี่ยคักหาวคักแท้ปลาผมมาเนี่ย มัน เดี๋ยวเขาจะไปใส่เบ็ดใส่ตุ่มกันพี่น้อง แต่ว่าตุ่มนี่ใส่บ่ทันได้หรอกครับ ใส่เบ็ดก่อน เพราะว่าควายมันบ่ทันขึ้นครับปุ่นรถเขาจอดอยู่พูน ปลาดุกคักเลยแล้วเนี่ยนี่นี่มันขึ้นนี่ครับ นี่เดีย ของแท้เขาที่เขาควักง่ายป่ะเนี่ย จะใส่ได้บ่ตุ่ม อันนี้แหละครับบ้านผมกับไปนี่ประมาณสองร้อยเมตรครับพี่น้อง น้องใกล้ๆบ้านครับ ปลาไหลก็ใส่ลูกเทือก็บ่ค่อยถือหรอกพี่น้องมามาลองมึงซื้อ เพราะว่าผมจะใส่เบ็ดน้ำนะ โอ้ไดโนเสาร์กูบ่ขึ้น อ้วนครับ สนุกกินครับ เอาครับผมหอดรถเท่าแล้วครับ ครับบ้านผมอยู่บ่ไกลเลยพี่น้อง เขาซอยไปครับ นั่นละนั่นละสุดแดดครับ นี่น้ำขึ้นพี่น้องโอ้ยางหมอเลยใส่เบ็ด หวกบ่ไหม้ครับพวกนี้ บ่แม่นซองหนูเลยครับเนี่ย ซองคุ้ย เอาเบิ่งยาเฮาครับผมหวกเฮาก็เหลือบ่หลาย นี่นับเบิ่งแล้วประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ ก็เลยได้เบ็ดมาสามสิบหลัง เหยื่อปลาไหลครับ สูตรเด็ด แต่ว่าหมายบ่เด็ดดอก หลังละตัวก็ดีครับ มีกระปูกับ ดินจอมปลวกครับ ตุ่มเฮาเอามาสิบหลังครับมื้อนี้ จุ่มไปแถวนี้แหละพี่น้อง หมังตะปลาแล้วน้ำขึ้นนี่มันต้องปลาคอปลาดุกแม่ใส่เบ็ด ปลาไหลเนี่ยใส่บ่ยากครับย่ำใดก็ได้ ใส่เลยครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ มองกันมองเขาสูบน้ำลงด้วยครับปลามันจะไปอยู่หันละปลามันจะขึ้นครับ เดี๋ยวจะไปจุ่มไม่หันแต่ว่าปลาถูกมันหก ครั้งแรกแหกหมานครับผม ประมาณขุดลงมันได้เพียงนี้ครับถ้าขุดได้ถ้าขุดบ่ได้เฮาก็หาดิน ดินของมันมีหามาให้มันเป็นโน้นอยู่นี่ครับเวลาปลาไหลมันแล่นอ้อมหัวมันจะได้เข้านี่พอดี ไปลองเบิ่งครับผมใส่เลย สำได้นอน้ำ ตั้งแต่กับปิงนะแถวนี่ มันมีปิงเลยครับน้องนี่ ปิงคุ้ยหมดแล้ว โอ้คือแก่นแดะ อันไม้ผมนี่ไม้ตัวนี้มันจะแตกๆเลยพี่น้องอดสมบทสาฟังเอาครับ มันแก่นเหรอพี่น้อง โอ้ น้ำมันมันหัวก็มีน้ำครับมันเลยแก่น สงสารกล้วยเอา แก่นกล้วยบ่เข้าดอก มันน้ำมันแห้งมาเป็นปีแล้วครับนี่มองนี่แป๊บเดียวมันก็แห้งเด้ ว่ามันเป็นเดินหนองครับสมัยโบราณเขาเอิ้น เอาเอาไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเขาสูบน้ำมา เดี๋ยวน้ำมันอยู่ท่วม ดินแถวนี้กล้วยได้ป่ะนี่ นี่ครับ เอาไปปั้นๆใส่ใส่หนางามัน ให้มันโน้นไว้ พื้นตุ่มก็ พยายามเฮ็ดให้มันเรียบๆครับตุ่มมันยังบ่บุ่ม เนี่ยมาปิดไว้ ล็อกล็อกไว้ครับ ล็อกบ่ให้ตุ่มมันล้ม ให้ล็อกด้วยครับว่ามันให้ทับ ขั้นไปทับนี่มันมันบุ่มบ่ได้ตุ่ม อืมโอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่แบบบ่ปกเพราะว่าผมสิใส่เบ็ดเผาอยู่นี่อยู่ เนี่ยครับผม เอาปั้นทำนี่หน่อยพ่ออยู่สิบหลังเนี่ยมันหลายครับ นี่ใส่ดินพ่นปวกมันจะแก่นนี่เลยพี่น้องถิ่มลงน้ำกับบ่เปื่อยครับมันจะเหนียวเป็นก้อนอย่างนี้เลย โหสุดยอด โอ้ เดี๋ยวมาหกเนาะ บุ๋ม จึ๊ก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  ยอกได้ก็บ่ออกครับ เอาซ้ำนี่ บางอายนะเห็นไหมเอา ใส่แล้วๆก็ค้ำมือง่ายเท่านึง เอาซ้ำนี่ครับ คันมันใส่ดันขึ้นจังซี่นี่ เรียบร้อย ไปใส่เบ็ดครับบัดนี้ใส่เบื้องหลังหนึ่งกัน โอ้ยเมื่อยฮ้อนหาโมงกว่าเด้ครับนี่ เดี๋ยวเขาอีกกว่าหางมาเด้อพี่น้องผู้ลงคนกับบ่รู้อีดีเด้ ประมาณนี้ โอ้ โอ้ย ทางว่าไดโนเสาร์นั่นคืออยู่บ่มาอยู่เนาะ อันนี้แง่แมงเมาพญานาคกับใส่ด้วยครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่บ้านเพิ่นอยู่ติดขอบน้องนี่ครับ หวกก็จะ เหงาแล้วล่ะ บ่หาวบ่หานเลย ไปลุ้นกันตอนแรกครับพี่น้อง จะเป็นเลยเดี๋ยวขอใส่กันมันสิคำเลย ฮ้อนกับฮ้อนโอ้ย สวัสดีสองทุ่มครับพี่น้อง ซ้ำเนี่ยน้อยไปเนี่ยโอ้ยปันแห่บุญ
ได้กินนอนมีดมึง
ขาดเครื่องขาดเครื่องเลยบอกโอ้ยสะอึกพี่น้อง เผ็ดคักโอ้ย เปิดดูปลาได้ละ ได้หลายซ้ำเลย เอาใส่ก็บ่มีปลา ฮะ มาดูโอ้ยจับปลามันสนั่นเลย บางแรงนี่ บ่พอแล้วสะอึกอยู่นี่ ได้ซ้ำเนี่ย
เออตั้งนี่เจ้าเยาบันไดหรือตัว
หน่อยพูด จะมาจากตาเนาะ
โอ้ ที่ตางหรอก
ตรงนี้หน่อยเด้อเนี่ย บ่เทียเทียใส่บ่
เฮ้ยไหนกูเอาไปให้เมียกูอ่ะ
โว้ย
ได้ไปให้เมียกูเนี่ย
ญาติมันนี่มีนี่เนี่ย
โอ้ของรักษากูด้วย
ให้ก็ไม่หนึ่งอยู่บ่
เอาหน้าได้หลายบ่น่ะ
นี่ของแท้เบื้องหน้าด้วยพี่น้อง
ฝากไว้อีกนะ เปิดแม่งเอาไปเค็งฝากไว้อีกนะ ได้หลายบ่ไปเค็งอ่ะ
ปลาที่ว่าเขาเจ้าสูบเนี่ยครับ
เอาไปเค็งอีก
สูบออกจากให้น้าครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว
ของบักซี่เจ๊ ของผู้ใด ของเฟซ
คนหลายซื้อแต่ว่าปลาบ่ปลาบ่ได้ครับโอ้ตอนนี้สะอึกเลยพี่น้องมันเผ็ด
โอ้โหฟันลง
มันละมึงจะเขียว
เบ็ดเฮาสิได้ยามบ่บุ
ไม่ยามหรอก
ซ้ำมัน เว้นเทศออกวันออกวันสาเนาะโอ้ยสะอึก
ลุงไปเตะตัวอีก ลุงเต็มนี่แหละลุงไปเต็มนะ
ไม่ใช่ปอบเอ้ย
อันนั้นหยังก็บ่เที่ยวอย่าทุ่งยางแน่น่ะ ตายบ่
ฟันไว้
โอ้
โอ้ยหมดแดงอยู่หม่องนี้
หมดแดงไหล
จ้าหนึ่งสังหารครับนี่
เดี๋ยวมาคน
มีแต่ความมันผมนี่ละ
เที่ยวรถมี
เอาเอาไปตั้งห่างหนึ่งเอาไปเหยียบไว้มันตาย
ไม่ตาย
เอาไปเหยียบไว้มุมฟัน อยู่หม่องเทิงเทิงบ่ ไปเทิงบ่
ปลา
ปลามือ
ยังปลาบักหลายก็ได้สักมีหนึ่งวันเถอะ
ยังน้ำ
ไข่เห็นเลย ไปแล้วมี
ตัวปลาดุกตัวปลาดุก มันจะเจอเบ็ดอีสานเขียว เฮ้ย นี่ละนี่ละพี่น้องฟังนี่ละเฮา
ตายเป็น
เดี๋ยวหนาว หาปลาสิบคนได้สำเนียนแม่นวะ
ปลาสิบคนเด้ปลาสิบคนก็หันเอาเทใส่กันเมื่อกี้แหละโอ้ยใส่
ปลากันมักปลานั่นบ่ปลาเข็งเนี่ย
ของแท้เนาะ
เอ้ย
แม่ม
โอ้ยมันมาลักอยู่นี่ติ
เออ
ว่าเต้นออก
ป้าตัว
มันมากูไง
คนเฝ้ารถก็บ่พอเนี่ยวะ
โอ้แสดงว่าเต้นออกกัน
ตามมาถึง
เต้นออกตัวนั่นละหมดแดง
เฮ้ย คันรุ่นนี้เอาลักไปเอากอเบ็ดด้วยนี่ เสร็จโจรเลย เออ
เออเหลือแต่ปลาฟันสองตัว
ที่หลังว่า
เต้นใส่กันหมด
จับได้
ขึ้นนี่ดึงน้ำมันอีกนี่
ปลามันหลายอยู่
มันลงเลย
เอาไปเนี่ย ไปเนี่ยมันสิโดด
ไปน้ำขึ้นนี่ไปมันขึ้น
ผู้ใดมองมองอยู่น่ะ ผู้ใดล่ะ เอ้ย
ไป
มึงระวังเขียนไอ้กิ๊กกัดคอเว้ย
เราเนี่ยเราหน้าลูก
เอามาไหม เอาเบี้ยงเอาไว้เขาเพิ่ง
ให้เขาได้อีก
เอาอันเจ๊
ผู้ใดอยู่นี่มันเถอะ
เอามึงเอาไฟนี่ไปกันเลย ไฟมึงมันบ่ เออเดี๋ยวนาเอามาส่ง
ไปพี่น้อง ไปลงเบ็ดเฮาครับ มีความหมานบ่ ว่าสำเร็จให้หน่อยแหละโอ้ย เบิ่ง เบิ่งไฟคนแน่นี่เบ็ดเฮาอยู่นี่ มุนปันหำ ไปจะได้ก็ร้อยเขาเจ้ากลับบ้านก่อน สุดรอ มานอนถาตะโดนน่ะพี่น้อง กลับบ้านก็บ่กลับเด้บ้านอยู่ใกล้นี่ก็ได้ นี่แม่ไฟนี่แม่บ้านไหม สวัสดีตอน สวยครับพี่น้อง โอ้ ยังมันว่าป่าเฮา ตื่นสวยครับพี่น้องไม่มันสวยธรรมดาสวยสวยเลยล่ะ ตุ้มปลาไหลเฮาตั้งตุ้มมุงตุ้มเมงมัน เบ็ดกับบ่ถือปลาครับเหมือนกันนี่ เออ ว่ามันสิปลาหลาย ตาบ่มีครับ น้องนี่ บ่เข้าท่า ปลาไหลก็สิถือบ่ดอก เอ้ามีเสือปะ เออมันตัวนี้ <laughs> มีเสือมีเสือ หนึ่งดอกครับหนึ่งดอกหลังแรกแหกมัน อยู่ใส่แน่นอบาท อีกหลังหนึ่งอยู่ใส่ปะ ใส่ใกล้ๆกันเลยนะครับ บ่ได้ใส่ห่างกันเลย ใส่ซ้ำเบ็ดนี่แหละ จึ๊บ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 คือบ่เตียนสวดๆเนี่ย เอาหลังนี้ก็มีว้ายมันตัวเนี่ย ปลาไหลหน่อยครับน้ำหนอง บ่ตัวใหญ่ไหม ตัวนึงครับ เอาหลังละตัวก็เอา ใส่วางแรงๆนั่น น้ำมันนี่มันบ่ถือเลยครับ หลังที่สามครับ ทางนี้สุดแล้วกลับไปแล้วพุ่นครับบัด จึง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  มิดซีรี บ่ถือครับพี่น้อง ไป กลับขึ้นไปนะคุณครับ ไก่โยมันยังมีถือแน่อยู่ เป็นว่าจะบ่ได้ยักตัวคนเดียวนี่ แม่แดดครับแดดเนี่ย หลังที่สี่ครับ มิดจริงจริง มิดจัด โอ้ ไว้นี่ก่อน ครับเบ็ดเท่า บ่ถือเราพี่น้อง บ่มีปลาบ่น้อง ยังบ่หวกหวกยังคือเก่าอยู่ไหม มันปลาสิหลายบ่มีปลา จึ๊บ มิดอิ่มซิม ปันบอกหอยไข่ พ่อขวว่าเนี่ย หลังหนึ่งก็พอถือ เอ้าหลังนี่หลังใส่เบิ้งครับ หมานวะ มิดจัด แต่แม่งก่อสาร ขี้ไรแท้ เดี๋ยวให้ อยู่น้ำสระมันไปใส่บ่ได้ครับมันทางมันเละฝนตกไหมเนาะ ตอน ไปแน่ล่ะ หาก่อน โอ้ หลังนี้ถือปลาครับพี่น้อง ปลายังวะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ ปลาขวาครับ นี่ เอ้ยหมานอยู่เบ็ดก็ได้ ได้หลอดหนึ่งอยู่ได้ปนอยู่ โอ้หลังนี้ใส่ดันครับพี่น้อง ดันแท้ก็ดันปลอมอะ จึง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  อันนี้ ตัวหนึ่งครับ ขี้ดินออกเบิดนี่มันมีหอยมีปูซ้ำเนี่ยพี่น้องกับปู สรุปแล้วถึกหลังละตัวสองตัวครับ ใส่กำใหญ่ๆเนี่ย มันหลายน้ำมันนี่เด้ หลายน้ำขี้ดินครับ กดใส่น้ำปลาไหลละปลาเฮา อู้ตัวปลาไหลไหม เลียดเลียดอยู่ บับ กับปูเฮาว่าเป็นตัวเดียวนี่แหละ จากหลังแล้วล่ะ สาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลังละ เอาอยู่นี่วะ เฮ้ยสามหลังครับ ว้าย โอ้หลังนี่ห้อยผู้ใดมาเอาบุพี่น้อง ตรงนี้ คนเอาไป ผู้ใดเอาอะ บ่ถึก เดี๋ยวให้น้ำมันนิ่งก่อนครับ เดี๋ยวไปจัดหมายเด็ดเฮา กดได้ไปลุงๆเลยเด้อ หลังนี่ขั้นถือนี่สวยเติบ เพราะว่ามันบ่คือซะเหลือเกิน นั่น ว่าแล้วตัว บ่มีครับ ขึ้นเขาแตกโคโคไปเนี่ยพี่น้องมันนี่บ่มีหยังถือ ตื่นอะไรบุ เป็ดหลังนี้ เขาปลดเอาไว้ไหนบุ เสียงดังกับเมื่อคืนนี่ เลยตื่นนะบุป่า อยู่ น้องนี่มันบ่ค่อยมีปลาไหลแหล้ว ผู้ใดมาใส่ก็บ่เคยได้ครับ เจ้าเอาปลาเนี่ยบักหลายหนึ่งขึ้นเนี่ย ไม่หลังนี่จำครับ เอา เบ็ดหักโอ้ ครับว่าบัด ใส่ตุ่มไว้นี่ ว่าดึงวะ นี่บ่เนี่ย ตัวหนึ่งตัวละ ได้ละเบ็ดเท่า เอา เตะรอบบาท <laughs> โอ้ย เบ็ดเท่าไหร่วะ โอ้ย ถามหัวมันตัว กันเศร้าหาเหรอ เอาตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึงครับพี่น้อง นี่ได้ขวาแล้ว สามหลอด เดี๋ยวไปบุ้งเบ็ดก่อนไป ตัวใหญ่เติบครับ บักดึงเบ็ดเข้ามาหันบ่ ไป ยามเบ็ดเบิ่งครับ สามสี่ตัว จันเพิ่น บ่ลันครับพี่น้อง สาใส่จะจุ่มมือเลยเบ็ด บ่มีหยังกินเลยครับ สู่น้องทั้งเขาบ้านบ่ได้ อืมหลังนี่หายครับ ปลาเอาคนเอาวัวแม่นหาย แม่ม จำมับ สาวเบิ่งก่อน บ่มักนะอันสาวหญ้านี่ ได้ล่ะเสียกเบ็ด หญ้าไว้มันหลายครับ นี่บ่ เฮ้ย ไม่ปลาควายใหญ่ครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เฮ็ดเบ็ดหักทีเดียว ทั้งสาวทั้งนักขี้เดียมเลยเด่น เด้มันบ่ใหญ่หรอก วันปลาไหลมันบ่แม่น เฮ้ยเอาหลุดแล้วห่วย หยังวะ โอ้ยตายไปถึงบ่ เบ็ดหักเสย ไปครับ บ่คุ้มค่าหวกดอกมื้อนี้ สรุปยอดเท่าครับพี่น้องโอ้อยากอายคนได้ปะเนี่ย สวยหมด ก็ได้ปลาไหลมาอยู่ ตีหลอดครับเดี๋ยวปลาคอมาตัวหนึ่งเนาะ เอาน้องนี่ผู้ใดใส่บ่ได้เด้อครับนี่ ผมใส่ถือเสย เดี๋ยวเจอไม้เด็ดเฮา เอาซ้ำนี่แล้วเนาะ เอาไปหลายๆเขาว่ามันยาก นี่ครับผม สิบหลังได้สี่ตัว หากับเบ็ด มาอีกแล้วครับ ตายหัวอาหารหัวอาหารเม็ด ไปคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผม เดี๋ยว บ่ท่านเอาแท้ครับดักปลาไหลนี่เดี๋ยวเจอกันไหม ไอ้ทางมันแห้งกัน สวด ไม้เก้าแตกสวด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม อีสานเขียวครับพานาง เจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ผมไปลักปลาเขาตัวนี้
สั่นแล้วลักเอาตัวโอ้เบิดขึ้นได้ตัวเดียว เงืดไหลาย